เพื่อให้เห็นความง่ายของการติดเครื่องชีวิตที่สดใสและสร้างสรรค์ คือเปลี่ยนจากชีวิตทั่วๆไป เป็นชีวิตที่ดีๆนะครับ ก็อยากให้เห็นภาพที่ โฆษณาจนเครียดกินเหล้าอันนี้ต้องไปดูเองนะครับว่าเขาจนเขาเครียดเขากินเหล้าจากนั้นเขาหันมาเลิกเหล้าทำงาน ช่วยเหลือสังคม ศึกษาหาความรู้นะครับ พัฒนาตนเอง สร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อตนเองและสังคมอย่างต่อเนื่อง ชีวิตก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันคือการที่เราผ่านประสบการณ์ต่างๆ แล้วใจเราตั้งใจจะดีนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมได้พยายาม สร้างเครื่องมือมาตามลำดับ ผมมั่นใจในเครื่องมือจากวิดีโอหมายเลข 471 จากนั้นให้พวกเรานึกถึงรางวัลที่จะได้รับของกลุ่มคนที่เขาตั้งใจเรียน จากนั้นเขากลายมาเป็นทีมที่พัฒนาสมาร์ทโฟน จนได้สมาร์ทโฟนเครื่องแรก แล้วเขายังเกิดองค์ความรู้นะครับ เกิดความเคยชินในการทำงานร่วมกัน ในการมีวิทยาการร่วมกัน จนพัฒนาสมาร์ทโฟนเนี่ยมาขายรุ่นสู่รุ่น มันคืออะไรครับ มันคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอแบบมี passion มีแบบ inspiration มีความตื่นตัวที่สูงกับการร้องการเต้น มีโอกาสที่มีบริษัท มีแบบศูนย์ฝึกหัด เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการร้องการเต้นของเกาหลีมาคัดตัว เธอก็ไปพัฒนาฝีมือไปได้รับการโปรโมทจนกลายเป็นสุดยอดนักร้องนักเต้น ผมไม่ได้บอกว่าให้พวกเราไปเป็นนักร้องนักเต้น หรือไปทำอะไรนะครับ เพียงแต่รางวัลชีวิตเนี่ย เราสามารถที่จะ มาคุยกัน อันดับแรกคุยกัน จากนั้นฝึกกำหนดออกแบบร่วมกัน แล้วฝึกทำร่วมกัน มันไม่ใช่แค่ร่วมกันไง ทุกคนสามารถไปลองได้ตั้งแต่วันนี้ แต่ผมมาชี้จุดที่ง่าย มันคืออะไรครับ มันคือตัวเราเนี่ย เรานั่งนึกตอนเช้าว่าวันนี้เนี่ย เราจะทำอะไรมันถึงจะดี พอตอนเย็นเสร็จปุ๊บ เราก็ย้อนกลับมานึกว่าทั้งวันเนี่ยเราได้ทำดีอย่างที่เรานึกไหม การที่เราฝึกแบบนี้บ่อยๆ เพิ่มเติมการจดการเขียนเข้ามา เพิ่มเติมเข้ามาว่า ตอนนี้แหละจะอ่านหนังสือให้ดี แน่นอนเราไม่ใช่เด็กที่ชอบการอ่านหนังสือ แต่เราตั้งใจว่าตอนนี้เราจะอ่านหนังสือให้ดี ตอนนี้เราจะพับผ้าให้ดี ตอนนี้เราจะทำความสะอาดบ้านให้ดี ซึ่งไม่ใช่การอ่านหนังสือ การพับผ้าการทำความสะอาดบ้าน แต่มันเป็นกิจกรรมที่เราฝึกกำหนด เราจะฝึกกิจกรรมมากำหนดได้อย่างไร จะทำอะไรล่ะ นั่นแหละนะครับ คือผลพวงจากการทำการบ้านในวิดีโอหมายเลข471 ซึ่ง ก็จะมี Big Data มากมายให้เล่นจากวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้า คือสามารถดูแบบมั่วๆทำแบบมั่วๆได้ เพราะผมจัดระเบียบให้เป็นโครงสร้างใหญ่แล้วในวิดีโอหมายเลข 471 อย่างวิดีโอหลังจากนี้คืออะไรครับ เราจะทำอะไรอย่างไรล่ะอย่างคู่รักเนี่ย เรามองแล้วคนนั้นหล่อคนนั้นสวยคนนั้นแหละเหมาะที่จะเป็นแฟนเรา แต่การที่เรามโนไปเอง เกิดการคาใจฝังใจคิดไปเอง แต่การที่เรามาสื่อสารกัน มิติของการเป็นคู่รัก ไม่ใช่แค่หล่อสวย แต่เรายังมีความเข้าอกเข้าใจร่วมกัน ยังสามารถที่จะทำงานและใช้ชีวิตร่วมกันได้ คู่รักใหม่ที่เจอกันแต่ไม่ยอมเป็นคู่รัก แต่มาคุยกันในพื้นที่ที่แบบเป็นสวนสาธารณะหรือเป็นพื้นที่เปิดไม่ไปอยู่ในห้อง2ต่อ2แล้วดูว่า ความคิดความอ่านไปกันได้ไหมการทำงานสร้างสรรค์ชีวิตไปกันได้ไหมมันจะดีกว่าแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องของคู่รัก ผมกำลังพูดถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราคาดว่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เราสามารถไปคิดอ่าน หรือเราสามารถไปคุยกันไปวางแผนไปกำหนดไปออกแบบแล้วไปทำแล้วมีการตรวจสอบได้อย่างต่อเนื่องจะจินตนาการเองคิดเองเขียนเองคนเดียวหรือจะมาร่วมคุยร่วมคิดร่วมวางแผนไปด้วยกันก็เล่นได้หมดแต่ทรัพยากรที่จะมาเติม มุมมองจุดที่จะเล่นได้บอกไว้แล้วแบบกระชับที่สุดในวิดีโอหมายเลข 471 และสามารถนำอะไรดีๆเนี่ยจากวิดีโอหมายเลขต่างๆมาเติม แต่สิ่งมีค่าไม่ใช่แค่ในวิดีโอของผมนะครับ สิ่งมีค่าก็คือใจของเราที่ เราเปิดรับว่าเฮ้ยชีวิตสดใสและชีวิตสร้างสรรค์ ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ อยากจะขอร้องให้ ความหมายนี้แนวคิดนี้ ชีวิตสดใสและชีวิตสร้างสรรค์ที่เราสามารถไปสนใจใส่ใจมัน ไปลองประดิษฐ์ประกอบมัน จนมันติดเครื่องชีวิตสดใสที่สร้างสรรค์ ในแต่ละคนในแต่ละกลุ่มในแต่ละแบบเป็นเฉพาะในแบบของตนในประเทศไทย มันคืออะไรครับถามว่าทำไมผมมาอัดมีคนที่บอกว่าเศรษฐกิจมีปัญหาเก็บเงินสดไว้นะโลกสังคมมีปัญหาแต่ผมบอกว่า ปัญหามันเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยมีปัญหามีวิกฤตเกิดขึ้น แต่การที่คนเราเนี่ยมีจิตใจที่เปิดรับมีจิตใจที่ ออกแบบเคยทดลองเคยออกแบบเพื่อให้ชีวิตตนเองดีขึ้นเพื่อให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น มันอาจจะเป็น พื้นที่ของประเทศไทยเป็นเรียกว่าแหล่งเรียนรู้แหล่งพัฒนา แหล่งพัฒนาด้วยความภูมิใจของคนที่แบบ กล้าใช้พลังสมองพลังปัญญาแน่นอนครับ เราช่วยกันได้ มันเหมือนกับ เราอยากให้เด็กคนนึงเก่งอ่ะเอ้ยไปเก่งเองเลยหรือ เราจัดสถานีในการเรียนรู้ในการฝึกหัดในการทดลองตามลำดับ เราส่งเสริมเขาอย่างเหมาะสมเพื่อให้เขาเติบโตพัฒนามีพลังกายพลังใจพลังสมองจักระเครื่องมือกลไกทรัพยากร จนกระทั่งวิทยาการต่างๆที่ดีเป็นลักษณะที่ แบบสร้างสรรค์แบบสร้างสรรค์คือไม่บังคับ ไม่ทำร้าย ไม่ปิดกั้นนะครับเราสามารถทำได้ทั้งหมด ซึ่งผมพูดนี่คืออะไร อยากให้รู้สึกว่ามันเป็นการเปิดประเด็นมันเป็นการแบบให้เราไปคิดเองกันต่อได้แต่คำว่าเราไปคิดเองกันต่อได้เนี่ยอย่าให้จำกัดที่ตัวท่านคนเดียวแต่อยากให้มองว่า เป็นทั้งหมดนะครับถามว่าผมคืออะไรตอนนี้คือผมมั่นใจว่าขอเพียงแค่ทำตามแนวทางที่ ไปดูแนวทางเป็นอย่างนี้แหละแนวทางเป็นอย่างนี้แล้วเราตกผลึกมาออกแบบเองให้ match กับเราอย่างเช่น match คืออะไรชัดเจนเหมือนจนเครียดกินเหล้าอ่ะ คือทำให้ชัดเจนในแบบฉบับของเราชัดเจนเหมือนเด็กหญิงที่แบบพ่อแม่เธอรู้ว่าเขารู้ว่าถ้าลูกเรียนไปตามปกติลูกก็ได้แค่นั้น แต่พาลูกไป ทุ่มทุนสร้างพาลูกไปฝึกกอล์ฟลูกสาว2คนไปฝึกกอล์ฟจนได้คนหนึ่งอ่ะเป็นมือหนึ่งของโลก ทั้งสองคนเป็นมืออันดับต้นๆของลูกของโลกเนี่ยมาสมัยหนึ่งในการเป็นนักกอล์ฟ คิดมูลค่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแต่ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่โมเดลนั้นไงทุกโมเดลที่เรากำหนดและออกแบบได้ วันที่เราไปกำหนดและออกแบบในครั้งแรกขอให้เป็นแบบที่ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้อะไรมาก อย่างสิ่งสำคัญที่ผมบอกว่าถ้าเราไปกำหนดและออกแบบถ้าเรากำหนดและออกแบบร่วมกัน พยายามทำร่วมกัน ให้การตื่นนอนตอนเช้าทุกเช้าเป็นการตื่นนอนที่มีแนวโน้มว่าจะตื่นนอนตอนเช้าได้ดียิ่งขึ้น เราจะทำกิจกรรมอะไรล่ะเพื่อให้การตื่นนอนตอนเช้าของเราดีและมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น ขอแค่คนไทยไปสตาร์ทจากตรงจุดนี้นะครับทั่วไทย เดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะดีตามกันมาเองอันเนี้ยต้องลองคิดให้มาก กราบขอโอกาส ให้แนวทางนี้นะครับเป็นแนวทางหนึ่ง ในการพัฒนาแบบ ควบคู่กันไปนะครับกระจายควบคู่กันไปทั่วประเทศไทยซึ่งโอกาสนั้นจะเกิดขึ้นได้คือการที่ท่านกรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไปโดยแบบไม่คิดมากเลยขอบคุณมากครับ